กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกทุกท่านครับ อาครับมาพบมาเจอกันช่วงแรงๆนะครับมื้อนี้นะครับอาทางแอดวิไลนะครับ อาจะพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเปิดตัวนะครับ อ่าเซียนใหม่อีกท่านหนึ่งนะครับ คำงวดนี้นะครับสิบหกสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ามีเซียนใหม่ครับมาเปิดตัว ทางช่องเฮา ถึงสามท่านนะครับก็คือมี เซียนสอบึงการ กับแล้วก็คนภูพาน แล้วก็เซียน เด่นมุกดาหารนะครับ มีสามท่านนะครับ ที่มาเปิดตัวทางช่องเฮา อ่าครับขอต้อนรับเซียนใหม่ทุกท่านนะครับ ที่มอบความไว้วางใจให้ทางแอดวิไลครับเป็นสื่อกลาง นำตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาครับสำหรับมาในคลิปนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับจะได้มาพบกับเซียนใหม่ก็คือเซียนเด่นมุกดาหารนะครับสายวิ่งสายแลน นะครับถือว่า การันตีได้นะครับเพิ่นว่าแนวทางของเพิ่น คือปีหนึ่งเอาง่ายๆนะครับจะหลุดเป็นส่วนหน่อยนะครับ แนวทางเลขวิ่งของเพิ่นนะครับจะหลุดเป็นส่วนหน่อย เพิ่นก็เลยว่าอยากนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง อ่าคุณพ่อวิไลนะครับเพิ่นว่านะครับครับพูดคุยกันพอสมควรนะครับเพิ่นติดต่อมา ครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาครับก็ถือว่าดีนะครับ เอฟ ซี นะครับมีเซียนใหม่มาเปิดตัวหลายๆทางช่องเฮานะครับ เอาง่ายๆเฮาพูดกันแบบตรงๆนะครับ เอฟ ซี จะได้มีตัวเลือก อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มัก เซียนใดสำนักไหนติดตามกันได้นะครับ อ่าถือว่าเป็น อ่านิมิตหมายอันดีเลยนะครับ ครับที่ทางแอดวิไลติดตามอยู่นี่นะครับที่มา อ่าฝากมาต่อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องก็ถือว่าหลายสำนักนะครับถือว่าหลายสำนัก อ่านับเกือบบ่ไหวนะครับบางเที่ยบางที่นะครับ แอดวิไลต้องมาไล่เบิ่งสคริปต์ว่า อ่าแต่ละงวดนะครับว่า อ่าเซียนนั่นเซียนนี่สำนักนั่นสำนักนี่ปล่อยมาไปนะครับต้องได้มาเปิดสคริปต์เบิ่ง นะครับ ถ้าบ่แบบนั้นก็จำบ่ได้ นะครับเพราะว่า หลายสำนักนะครับ ถือว่างวดนี้สิบหกสิงหาคมครับก็ถือว่ามาเพิ่มมาอีกสามท่านนะครับ ถือว่าเพิ่มมาอีกสามท่านก็คือ อ่า เซียนสอบึงกาฬนะครับแล้วก็ แนวทางของเซียนคนภูพานนะครับแล้วก็ มาในคลิปนี้นะครับก็คือเซียนเด่นมุกดาหาร นะครับเป็นแนวทางเลขวิ่งบนอย่างเดียว ครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ สำหรับเซียนเด่นมุกดาหารนะครับ ครับเพิ่นอยู่ทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่าติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ อ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่ทางมุกดาหาร นะครับเขตชายแดนพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาสปป.ลาวนะครับมุกดาหาร ตอนนี้นะครับกะ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับน้ำโขงก็คือจะขึ้นนะครับน้ำโขงคือจะหลากอยู่เพราะว่าตามแอดวิไลเบิ่งในข่าว น้ำโขงก็หนุนสูงนะครับช่วงนี้ก็เอา อย่างใดคุณพ่อคุณแม่อยู่ ริมริมตะลิ่งนะครับแม่น้ำโขงก็ให้ระมัดระวังนะครับ อ่าก็เพราะว่าเราเคยเห็นปี อ่าปีห้าห้านะครับ ปีนั้นถือว่า หนักเลยนะครับพี่น้องแถวแถวริมโขงนะครับ ถ้าแอดวิไลจำว่าผิดนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับถือว่าหนักหนาสาหัสเลย เอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาพูดคุยกันไปนะครับการทำคลิปสดบ่ได้โทรสัมภาษณ์นะครับ เอฟ ซี ก็ต้องให้เวลาแปดนาทีเป็นอย่างต่ำอาครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของเซียนเด่นมุกดาหารกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็เตรียม สมุดปากกา นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น เขียนติ๊กไว้นะครับโน้ตไว้ได้เลยนะครับ อาครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลตั้งมุมกล้องให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ดีๆก่อน นะครับ ครับเซียนเด่นมุกดาหาร เขียนแป๊บเดียวนะครับบ่โดน ครับเซียนเด่นมุกดาหาร อากาศร้อนเบานะครับ เอฟ ซี มื้อนี้นะครับบ่มีแดดแต่ว่าแห่งเอานะครับ เอฟ ซี ฝนจะมาก็บ่รู้คือกัน ฟ้ามืดครึ้มนะครับ เซียนเด่นมุกดาหาร สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวิ่งบนอย่างเดียวเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ อ่า เป็นบนอย่างเดียว อ่าครับเข้ามาเบิ่งกันนะครับ แนวทางตัวเลขของเซียนเด่นนะครับ เป็น บนเด้อครับ อ่า วิ่ง วิ่งบน วิ่งบน วิ่งบนคือ เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ ครับ เก้ากับศูนย์เด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักน้ำเพิ่นบอ นะครับ มักน้ำเซียนเด่นบอนะครับ เก้ากับศูนย์ อ่า เพิ่นเน้นย้ำไปที่ บนอย่างเดียวเบิ่งให้ดีนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดี วงกลมไปที่เก้านะครับ ศูนย์น่าจะเป็นตัวรองนะครับ อ่า บน สองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเฮาก็มาลองเปิดใจเบิ่งนะครับ หรือว่าตัวเลขถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถจัดได้เลย อ่าครับ ถือว่าเป็นการต้อนรับเซียนใหม่อีกท่านหนึ่งนะครับ เซียนเด่นมุกดาหารนะครับ อ่า พี่น้องนะครับ แถว ริมริมโขงนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่ติดริมโขงเลยนะครับ พูดคุยกันกับแอดวิไลนะครับ อ่า ปีนี้ก็ถือว่าน้ำโขงก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเต็มที่นะครับ อ่า เพิ่นว่านะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ขึ้นเต็มที่ อ่าครับ ขอกราบขอบคุญขอบคุณเซียนเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มอบความไว้วางใจให้แอดวิไลเป็นสื่อกลางนะครับ สิบหก สิงหาคมวิ่งบนอย่างเดียวนะครับ เก้า กับ ศูนย์ เด่นไปที่ เก้า นะครับ อ่า คลิปนี้แอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไป ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ